เอาประกาศแล้วครับเนาะบอไม้ชอชิง 8640 กรุณาขยับรถด้วยนะครับ ประกาศบอไม้ชอชิง 8640 กรุณาขยับรถด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ เมื่อนี้องค์ปู่เฮาเพิ่นสิเอาไม้คันเท้าลงมานะครับ เด้อ ก็ติดตามรับฟังรับชมไปนำกัน สาธุ สาธุไปนำกันเด้อครับ ขอมีโชคมีชัยไปนำกัน ครับผม เบิ่งไม้เบิ่งมือองค์ปู่เฮาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ คันภาพบ่ชัดเจนทางช่องยิ้มแล้วก็อยากกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เพราะว่ามันหลายช่อง
ค่ะรับชมไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผู้ยาว
ค่ะส้มมือปูนะคะเด้อค่ะ
ครับ เบิ่งไม้เบิ่งมือปู่องค์ปู่นะครับเนาะ ปู่
เก้าเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะปูก็ยกเก้าค่ะเก้าค่ะ
ทางช่องจุดมาด้วยติดตามทุกฝีก้าวของปูเขานะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่กดให้กำลังใจ
ครับปูว่าเอาอีกครับปู
ครับปูเฮามวนนะครับเนาะครับ
ได้ยินเสียงกลองสดๆมื้อนี้ปูมวน
มาเบิ่งปูเฮาสิใจดีบ่ครับมื้อนี้ ครับติดตามไปนำกันนะครับเด้อ
FC เข้ามาคอมเมนต์
ค่ะ 4ค่ะเนาะค่ะ ค่ะ 49เนาะค่ะเนาะค่ะ
ปูเฮายกมือแล้วนะครับเด้อครับเบิ่งดีๆครับเบิ่งดีๆครับตีปัญหาซอยกันด้วยครับเด้อ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับเบิ่งมือปูเฮาดีๆทางช่องติดตามทุกช็อตของปูครับ
5เนาะค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
ครับเบิ่งมือปูเฮาดีๆครับ
1ค่ะ 1ค่ะ
มีซี่เป็นนิ้วหนึ่งนะครับเด้อกับเบิ่งดีๆครับ15มาแล้วครับ15เบิ่งดีๆครับ15ครับ15ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทั้งช่องยิ้มพารวยนะครับเด้อ ครับ หายาพลาดครับ ยาวปูยาว ครับ เห็นตัวไหนครับ คอมเมนต์มาทางใต้ ทางแอดเบิ่งนำนะครับเด้อ ว่าทางอยู่ทางบ้าน ทางเอฟซีครับ ตีเป็นตัวไหนครับ เบิ่งดีๆ ครับ เบิ่งดีๆ ครับ เอฟซีเห็นเป็น 05 นะครับ ครับ วิจารณญาณนะครับ เด้อ ครับ แค่แนวทางครับ
ค่ะ เก้าเนาะค่ะเนาะค่ะ
เอฟซีเห็น 95 นะครับเนาะ พิจารณาด้วยกันครับ อ้าว มือชี้ขึ้นนิ้วหนึ่งเด้อครับเด้อ ชี้ขึ้นนิ้วหนึ่งครับ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เบิ่งอีกข้างหนึ่งครับเด้อ เพราะว่าครับเดี๋ยวปู่สิบกไม้เฒ่าครับ ปู่สิบกไม้เฒ่า จนฮอดวันที่ 16 นะครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ไลค์กดแชร์ ครับ แอดก็ว่าเห็น 15 ครับ พิจารณาไว้ดีๆ ครับ เบิ่งมือปู่ดี ครับเด้อ ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ 15 ปู่บอกเอารถเสี่ยเอกไปเจิมนะครับเด้อ ครับ จำคำนี้ไว้ จดไว้นะครับเด้อ ครับ คันเห็นแล้ว เมื่อนี้ปู่เฮาโปรดปรายแล้ว ปู่เฮาให้สัญญาว่าวันที่ 9 ปู่เฮาสิให้โชคให้ลาภครับ กลับไปหยิบลอตเตอรี่รัฐบาลไปนะครับเด้อ เพื่อเฮาสิได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ
มี 5 มี 0 มี 1 ครับ
เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
แล้วก็
ครับ ปู่เฮาเว้าตัวใด ยกอันใด ส่วนมากสิมีรางวัลนะครับเด้อ ติดตามไปนำกันดีๆ ครับ
ปูวางกันระเบิดไปแล้วครับเด้อ FC ครับ อันนี้คือจำได้อยู่แล้วครับ FC ครับ
ไม่ให้ จ่าลง วันที่ 15 เจอกันใหม่
วันที่ 15 เจอกัน
เอานี่มาบอก
หลานขอโทษเด้อปู่เด้อ
มาได้ขายก็ตั้งมา ถ้าอย่างนั้นมันจะมีแต่แดง
อ๋อ มันก็เป็น 91
มันก็มีแต่แดง มันรู้เรื่องเลย คักมา เมื่อวานดู อ้าย ตีกลองจังไหนมาดูหนัง
ตีกลอง
อ้าว ว่าสิไปตีเอาเรื่อย ลูกหน้าแล้วก็ลูกหลัง ลูกหลังแล้วก็ลูก มะขามเป็นผู้ถือตัวนึง อ่ะ เอาน้ำมะพร้าวมาทานสิ
น้ำมะพร้าวน้ำปู เอาไม่ เอาไม่
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่ เขาเรียกว่าหมากฮัลโหล
ฮัลโหลปู่ ครับ
หมากฮัลโหลเขาว่าเขาโตเขา
เว้าใส่หมากฮัลโหลให้ลูกให้หลานอยู่ข้างนอกฟังนำแน่ปู่
พ่อเสียงดังฟังชัดอยู่นะ
ครับ
ชัดนะปู่ เก็บเก็บ